ในพระไตรปิฎกนะก็เคยมี เทวดาองค์หนึ่งไปทูลถามพระพุทธเจ้าเทวดาองค์นี้ ท่านคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์นะ ก็ไปถามพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไรโอคะคือห้วงน้ำก็คือกิเลสนั่นแหละ ท่านพ้นกิเลสได้ไง คล้ายๆมาชวนคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน แลกประสบการณ์กัน พระเจ้าท่านรู้ในเทวดานี้ยังไม่เข้าใจอะไรเลย ท่านก็แกล้งเทวดา ตอบให้เทวดางงเล่นนะ เทวดาถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไร ท่านตอบว่าดูก่อนเทวดา เราข้ามโอคะได้เพราะเราไม่พักอยู่และเราไม่เพียรอยู่ เทวดาฟังแล้วงงเลยคราวนี้ แต่เทวดานี้มีข้อดีนะ งงแล้วกล้าถาม ไม่ใช่วางฟอร์มไม่รู้เรื่องก็ทำเป็นวางฟอร์มรู้เรื่องพวกเราหลายคนจะเป็นงั้นนะ ไม่รู้เรื่องแต่วางฟอร์มรู้เรื่องอย่างฟังหลวงพ่อเทศน์พยักหน้าไปเรื่อยๆเข้าใจเข้าใจที่จริงไม่เข้าใจนะแต่บางคนก็เข้าใจนะที่พยักหน้า เทวดาก็ถามว่าเป็นยังไงไม่พักกับไม่เพียร พระเจ้าท่านก็ตอบ บอกถ้าเราพักอยู่ เราจะจมลง ถ้าเราเพียรเราจะลอยขึ้น เราไม่พักเราไม่เพียร เราก็ข้ามกิเลสได้ด้วยวิธีนี้ เทวดาฟังนะปิ้งเลยเข้าใจธรรมะแล้ว แต่พวกเรายังไม่เข้าใจ คำว่าพักอยู่ก็คือการปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจตามกิเลสไปเรื่อยๆนะเรียกว่าการสุขาริการนุโยค ถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยจิตใจตามกิเลสไปเรื่อยๆ เรียกว่าพักอยู่ถ้ามาพักอยู่จะจมลง จมยังไง จิตมันมีแนวโน้มไปสู่อบาย อย่างถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจมั่วซั่วไปเรื่อยๆนะ โอกาสไปอบายสูง เนี่ยพักอยู่แล้วจะจมลงจมลงในอบาย ถ้าเพียรอยู่เพียรคืออะไร เพียรคืออัตตากิลมัฏฐานุโยค จะลอยขึ้น อย่างเราอุตส่าห์เป็นคนดีใช่ไหมเนี่ยทุกวันไหนเคร่งเครียดรักษาศีลภาวนาอะไรนะ เคร่งเครียดไปหมดเลย ควบคุมจิตใจตัวเองอย่างเข้มงวด อยากกินไม่กินอยากนอนไม่นอนนะไม่ตามใจกิเลสสักเรื่องหนึ่งทรมานมันไปเรื่อยๆ จะลอยขึ้นหมายถึงก็จะไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นได้ อย่างเราคอยควบคุมตัวเองบังคับตัวเองไม่ให้ทำผิดศีลห้าเราก็มาเป็นคนได้ หรือเราบังคับจิตใจของเราให้อยู่ในความสุขความสงบได้นะ ก็ไปเป็นพรหมได้ เรา ฝึกจิตฝึกใจนะควบคุมทุกวันทุกวันนะ มีกำลังมากขึ้นนะมีหิริมีโอตตัปปะอะไรขึ้นมา ละอายบาปเกรงกลัวเราผลของบาปอะไร เราก็เป็นเทวดาได้นี่พวกนี้ลอยขึ้น การเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นรูปพรหมอรูปพรหมนั้น นี่ไม่ใช่ทางที่จะนิพพาน อันนั้นเป็นการ มีความเพียรแบบว่าเพียรแบบไม่เป็นทางสายกลาง ถ้าอยากเข้าถึงมรรคผลนิพพานนะเราก็ต้องเดินในทางสายกลาง ไม่พักอยู่ไม่เพียรอยู่
ภาวนาต้องทำทั้งวัน การภาวนาถ้าอยากดีจริงๆให้พ้นทุกข์จริงๆต้องเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติสม่ำเสมอ ภาวนาให้มันต่อเนื่อง ต่อเนื่องไม่ได้แปลว่าภาวนาทุกวัน ต่อเนื่องหมายถึงภาวนาทั้งวันเท่าที่ทำได้ ยกเว้นเวลาที่เราต้องทำงานที่ใช้ความคิด เวลานอกนั้นภาวนาได้ทั้งนั้น พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2565